Stilettos. Say whoa, do you like it? You like it, baby.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็วันนี้นะคะกลับมาพบกับ Air Race Beauty Inbox อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอร์มีสินค้าลองของมานำเหนอนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่แอร์ภูมิใจมาก แล้วก็ได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองจริงๆ แล้วรู้สึกว่าชอบมาก นั่นก็คือติ้ง <laughs> นั่นก็คือ Oppa Style นะคะ เป็นคุยชั่นนั่นเองค่ะ ซึ่งสีที่แอร์ถือสองอันนี้คือสีเดียวกันเลยนะคะ นั่นก็คือสี Honey นั่นก็คือสี Honey เบอร์ศูนย์สอง Honey Skin นะคะ นี่คือกล่องของเขานะคะ จะใช้สี Honey เป็นสีโปรดของแอร์เลย แอร์ชอบมากเพราะว่าสีเป็นโทนเหลืองที่สวยมาก ซึ่งจริงๆพูดก่อนว่า Oppa Style ตัวนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมดสามสี สีแรกเป็นสี Natural ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็มีสี Honey นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายคือสี Cocoa ซึ่งทั้งทั้งสามสีนี้นะคะ จะเป็นโทนสีแบบออกเหลืองหมดเลยนะคะ ซึ่งเข้ากับสีผิวคนไทยมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอร์จะมาพูดถึงตัวตัวนี้นะคะ จุดเด่นของมันก็คือมันเป็นคุยชั่นที่สวย <laughs> เพราะมันสีเหลืองแล้วมันเข้ากับสีผิวแอร์มากมากนี่ก็คือเป็นอีกข้อหนึ่งที่แอร์ชอบ ส่วนข้อที่สองนะคะ มันมีส่วนผสมของ Tea Tree Oil ด้วย ซึ่งทำให้ผิวหน้าของเราไม่อุดตันนะคะ ไม่อุดตันแล้วทำให้แบบว่าสิวอักเสบไม่ขึ้นด้วย ซึ่งตัวนี้ตอนแรกก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นอยู่คนเดียวหรือคิดไปเอง ก็ลองให้แฟนใช้แฟนก็ชอบ แล้วคราวนี้แอร์ก็ไปเที่ยวเกาะสมุยกับเพื่อน ซึ่งไปเจอเพื่อนกระคนนี้นะคะ ไม่ใช่กะอะไรนะกระเทยค่ะนางเป็นกระเทยค่ะ เป็นกระเทยที่แซ่บมากนะคะ ซึ่งนางก็ได้เป็นคือนางเป็นสิวทั้งหน้าเลย และแอร์ก็ได้ลองใช้คุยชั่น Oppa Style ตัวนี้นะคะ ในการแต่งหน้าให้นางนะคะ อยากจะบอกว่าปกปิดได้ดีมาก ตามภาพนี้เลยค่ะ เห็นไหมแบบ before after นางแบบตะลึงตึงๆมาก คือนางใช้ Oppa Style ในการแต่งหน้าจ้า แล้วแบบปกปิดได้ดีมาก พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ ก็เลยวันนี้นะคะ จะมาลองให้ดูว่า Oppa Style ตัวนี้มันเลิศมากจริงๆ และที่สำคัญกันน้ำกันเหงื่อมาก แล้วไม่อุดตันหน้าเลย เพราะว่าที่ไม่อุดตันเพราะว่านางมีส่วนผสมของ Tea Tree Oil นั่นเองนะคะ ช่วยลดการอุดตันของใบหน้า ซึ่งเวลาใช้และใช้แล้วมันรู้สึกเหมือนเราบำรุงผิวไปในตัวด้วย ไม่ใช่บำรุงแบบเหนียวเหนอะหนะนะ แต่ Tea Tree Oil ตัวนี้มันจะทำให้หน้าของเราอ่ะไม่มันไม่เหนอะไม่เยิ้มระหว่างวัน มันทำให้ผิวของเราอ่ะดูใสถึงแม้ว่าเราจะเป็นสิวเออเลิศปะโอเค มาลองกันบอกเลยถ้าไม่ดีจริงแอมไม่ซื้อถึงสองตลับนะคะ และคาดว่าถ้าหมดอีกก็จะไปซื้ออีกแน่นอนค่ะ ซึ่งสีโปรดของแอนนะคะ จะต้องเป็นสี Honey เท่านั้นเข้ากับสีผิวมาก oh my god ซึ่งวันนี้นะคะแอร์จะลองใช้ตลับจริงเลยนะนี่ตลับแบบนี้ตลับเนี้ยอาบแรกอ่ะใช้แบบพังเคลอะไปหมดแล้วนะคะอุ้ยหล่น <laughs> พังเคลอะไปหมดแล้วนะคะสภาพแบบเย็นมากและที่สำคัญคุยชั่นก็วันนี้นะคะจะมาลองใช้ตลับใหม่กันเลยนะคะซึ่งแพ็กเกจเขาเก๋ไก่มากมีกระจกข้างหน้าตรงนี้เนาะมีกระจกข้างหน้าแล้วก็จะมีแบบตรงเนี้ยที่เก็บพับเขาว่าคือแน่นหนามากคือไม่ระเหยปกติอะคุยชั่นสิบห้ากรัมอะถ้าเกิดว่าไอ้ตรงที่ปิดตรงนี้ไม่ดีนะถ้าปิดไม่สนิทไม่ลงล็อกนะมันจะระเหยไวมากคือมันหมดไวมากนั่นเองนะคะแต่ว่าตัวนี้มันผลิตออกมาได้แบบลงล็อกแบบดังล็อกพอดีเลยแล้วมันทำให้ cushion มันไม่ระเหยนะคะแล้วดูพับของเขาสิคือดูดีมีสไตล์สีดำน่ารักน่าใช้มากจริงๆอยากจะบอกว่า Oppa Style ตัวนี้เป็น cushion ของผู้ชายแต่ชะนีอย่างเราเราก็สามารถใช้ได้เพราะว่าเพื่อนกระเทยของเราได้ยืนยันเรียบร้อยแล้วมันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละนี่คือแบบเป็น cushion ที่แอร์ชอบมากคือที่เขาผลิตมาเป็นสีเข้มเพราะต้องการผลิตมาให้ผู้ชายนั่นเองแต่ชะนีผิวคล้ำอย่างเราผิวแทนๆอย่างเราก็สามารถใช้ได้แล้วใช้ได้ดีมากๆด้วยนะคะ ไม่พูดมากแล้วอ่ะเปิดข้างในค่ะมาดูกันข้างในจะเป็นโทนสีเหลืองอย่างนี้เลยนะคะซึ่งจะเป็น bubble เห็นไหมคะให้ดูใกล้ๆอ่ะโฟกัสค่ะกล้องคือตัวนี้นะคะจะเป็นฟองน้ำแบบนี้นะคะไอ้แหวกให้ดูเนื้อข้างในเห็นไหมมันจะเป็นแบบสีเหลืองๆนะคะซึ่งโทนสีเขาสวยมาก เสียดายอะแต้มไปที่หน้าเลยเดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะให้ดูความแตกต่างระหว่างสองข้างนะคะเอามาดูข้างนี้กันก่อน ข้างนี้นะคะแอร์ก็จะมีรอยแดงจากสิวนะคะที่สิวก็จะไม่ค่อยมีแต่จะเหลือรอยแดงไว้เยอะมากนะคะแล้วข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะทั้งสิวทั้งกระเลยนะคะคือแอร์เป็นเป็นกระแล้วก็เป็นไฝเยอะพอสมควรเลยนะคะซึ่งวันนี้แอร์จะมาลงปกปิดข้างนี้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะลงให้ดูอ่ะมาดูกันเลยนะ แต้ม cushion นะคะ แล้วก็ tap ลงไปเห็นไหมว่าโทนสีผิวมันเป็นโทนสีที่สวยมากๆเลยมันเป็นแบบโทนเหลืองแล้วแบบปกปิดได้แบบอลังการล้านแปดแสนมาก ถ้ายิ่งอยากให้ปกปิดดีแนะนำว่าให้ลงแบบ primer ที่เป็นเนื้อแบบซิลิโคนนิดนึงนะคะมันจะช่วยอำพรางรูขุมขนแล้วก็ปกปิดมันจะยิ่งทำให้แบบว่ารองพื้นของเรายิ่งแน่นเข้าไปอีกนะคะ ให้ดูระหว่างสองข้างนะคะเห็นไหมแบบเนื้อมันอาจจะออกดูหนาๆนิดนึงนะคะแต่พอทาไปแล้วมันให้ feeling ที่ดูไม่หนาเลยนะดูบางดูโอเคมาก นี่ค่ะสี cushion เขาสวยมากๆจริงๆ อ่ะให้ดูความแตกต่างระหว่างสองข้างเลยนะ เห็นไหมเห็นความแตกต่างระหว่างสองข้างไหมข้างนี้ผิวจะดูเนียนขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าการปกปิดของมันแบบชัดเจนพอสมควรนะคือปิดมิดนะคะส่วนข้างที่ไม่ได้ทาก็ยังเห็นรอยแดงจากสิวอยู่เลยเห็นไหมรอยแดงรอยตะปุ่มตะป่ำก็ยังมีอยู่เพราะแอร์ก็ไม่ได้เป็นคนผิวดีอะไรมากแต่ดูข้างนี้สิคือมันดูดีขึ้นผิวมันดูละเอียดดูเนียนขึ้นเห็นไหม ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่แอร์ชอบมากๆเลยนะคะคือทาแล้วมันจะทำให้ผิวเราดูเป็นผิวที่สวยดูคุณหนูขึ้นมาทันทีเลยนี่ก็ทาเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะคือตอนนี้นะคะทั้งหน้าแอร์นะคะไม่ได้แต่งหน้าเลยคือทาแค่ cushion ของ oppa ตัวเดียวเท่านั้นนะคะคิ้วยังไม่เขียนตาก็ยังไม่เขียนเห็นไหมมันก็ให้ลุคที่ดูใสดูธรรมชาติได้ถึงแม้ว่าเราไม่แต่งหน้าและที่สำคัญนะคะมันไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนึบหน้าเลยค่ะรู้สึกสบายหน้ามากๆเลยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้าตัวนี้นะคะก็ไปหาซื้อเอาเองนะคะเพราะแอร์ไม่ได้ขายนะคะไปแล้วก็เขาไม่ได้สักรีวิวด้วย <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนสนใจนะคะก็ไปหาซื้อที่ Karmart ได้เลยนะคะซึ่งแอร์คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบมากๆเลยและคนที่เป็นสิวนะคะก็น่าจะติดใจ cushion ตัวนี้มากๆเลยค่ะพลีชีพในการรีวิวมากๆเลยค่ะ cushion ตัวนี้เลิศมากนี่ขนาดไม่ได้แต่งหน้าอะไรแค่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ทา cushion นะคะยังให้ลุคที่ดูสวยขึ้นเลยอะ และนี่คือภาพตัวอย่างที่แอร์ใช้ cushion ของ oppa นะคะว่าใช้แล้วผิวดูดีมากเลยที่สำคัญดูหน้าเด็กดูหน้าใสเวอร์ไปดูตัวอย่างภาพกันเลยค่ะติ๊ง เป็นยังไงกันบ้างคะเห็นไหมคะว่าใช้ oppa ตัวนี้แล้วผิวดูสุขภาพดีถึงแล้วเราแต่งหน้าน้อยแค่ไหนผิวเราก็ดูดีดูคุณหนูดูแบบ Korean style สุดๆเลย สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย